มาแล้วเพิ่งตื่น ล้างหน้าว่าจะตั้งกล้องตั้งอะไรให้ทันหน้าหน้าหายแห้ง หน้าก็แห้งก่อนอยู่ดีอะ <laughs> อากาศมันแห้งจริงๆ ป้าล้างหน้าแบบไม่เช็ดเลยนะ ไม่เช็ด แล้วก็มานั่งตั้งกล้องตั้งไปตั้งมา เอ้าหน้าแห้งแล้วไม่ทัน <laughs> ว่าจะถ่ายแบบว่าจะทาแบบให้หน้ามันชุ่มๆ ทาขณะที่หน้ายังชุ่มๆอยู่อะเนาะ มันจะได้แบบลื่นลื่นเรียบง่าย แต่ว่ามันจะแห้งช้าหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไร แต่อันนี้พอมานั่งตั้งกล้องตั้งไปตั้งมาเอาแห้งแล้ว อากาศมันแห้งกว่าปกติ เดี๋ยววันนี้ต้องไปเติมน้ำบ่อบัว บ่อบัวหน้าบ้าน น้ำแห้งลงไปครึ่งนึงแล้ว ขนาดไม่ค่อยมีแดดนะหน้าหนาวไม่ค่อยมีแดดแต่ว่าอากาศแห้งมากเลย ตาก็ตูบหมดเนี่ย <laughs> ตอนนอนนี่แบบ ตื่นขึ้นมานี่ทาไปครึ่งนึงแล้ว เห็นความแตกต่างไหม ใช้สายตาเยอะอะเลาะเยอะ <laughs> จากตาสีบอดมือใด <laughs> สีรอดบ่นี่ สีอยู่รอดปลอดภัยบ่เนาะ <laughs> เล่นคักเล่นแน่จะเบาๆลงแล้วล่ะไม่ไหว <laughs> ร่างกายไม่ไหว คอกับคอกับตกหมอนหันไปยังสีปวด <laughs> ชีวิตชีวิต <laughs> สวสวชราภาพ <laughs> กำลังพยายามทำช่องแบบทำช่องให้เหลือแค่สองอย่างนะ เจ้าหลงเจ้าหลงบน <laughs> สอนไปจมไป กินอะไรมาไม่ต้องมาลงค่ะใครอยากรู้ อันพิษกับผัวบ่ต้องมาลงบ่ต้องมาเว้า <laughs> ไปเที่ยวสนุกสนานเฮฮาใครอยากรู้ไม่ต้องมาลงค่ะ พินาศนะคะ ช่องจะพินาศนะคะ <laughs> เจ้าหลงเป็นคนที่พูดอะไรก็ตลกแล้วสอนแล้วเราไม่โกรธอะไม่โกรธด่าด่าแห้งอยู่แต่เราบ่เครียด <laughs> เหมือนโดนว่าเต็มๆเลยแบบมาร์คอัพฉ่ำวาวนะคะครีมกันแดดผสมครีมบำรุงแล้วก็มีแป้งรองพื้นให้ในตัวเลยนะคะ three in one ค่ะสามอย่างในกระปุกเดียวนะคะเนี่ยทาปุ๊บเนียนเลยก็เหมือนมีแป้งรองพื้นแล้วเนียนแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบแบบเนียนเนียนเลยก็จะตกแป้งพับอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ กระปุกเดียว เก้าสิบเก้า บาทค่ะ ห้ากระปุก สามร้อยห้าสิบ ค่ะ ทักมาได้ค่ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ อันนี้วันที่สองของกระปุกที่สามนะคะ วันที่สองของกระปุกที่สาม กระปุกแรกเราใช้ไป ยี่สิบเจ็ด วัน กระปุกที่สองได้ สามสิบเอ็ด วัน แล้วนี้เริ่มกระปุกที่สามนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าได้เท่าไหร่ค่ะ สวัสดีค่ะ